ครับ นี่ผมก็ จะมา สาธิตการ ทำเสียมหรือทำพลั่วนะครับ พลั่วด้วยแป๊บ แป๊บเศษเหล็กที่เหลือใช้นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมคือแป๊บนะครับ แป๊บแล้วก็มี ค้อน มีค้อน มีค้อนแล้วก็มี <coughs> คีมล็อกสองตัว หรือยางเหล็ก ยาง งัดรถ หรือไขควง ไขควงแบนนะครับ แล้วก็ ลูกหมูหินเจีย แรกก็มาตาม ตาคัดเหล็กที่ตามที่เราต้องการนะครับ ว่าจะได้ยาวขนาดไหนครับ แล้วก็มาขีดเส้นผ่ากลางครับ ผ่ากลาง ด้วย ใบตัดเหล็กนี่ครับ พอได้ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็มาตัดตรงนี้อีกทีนึง ตัดแยก แยกทีนึงครับ เพื่อเวลา หน้าเหล็กออกมามันจะได้ง่ายๆนะครับ ตรงนี้ ต้องตัดตรงนี้นะครับ ตัดขวาง ตัดขวางตรงนี้ เพื่อให้เหล็กพวกนี้ <coughs> เรา อ้าออกมานะครับ ให้มันบานๆนะครับ แล้วก็ใช้ ค่อยๆใช้ไขควง อ้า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 ให้มันกว้างๆกว้างๆสักหน่อยพอคีมล็อกจับได้ก็ จับ ฉีกให้มันบานๆนะครับ อย่างนี้ครับ เดี๋ยว ลุกก่อน อย่างนี้ครับ จับให้แน่นๆนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ว่าจะให้กว้างขนาดไหนครับ เอีย เอีย เป็นเหล็กที่ หนาแล้วก็ แข็งแรงครับเอ้ย เอีย ให้มันบานนะ บานตามที่เราต้องการก็เจียคมนะครับ เจีย เอาหินลูกหมูเจียนะครับ เอ้ย หนาแล้วก็ใช้พอบานได้แล้วก็ใช้ค้อนทุบนะครับ อือ
อื
หื ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าทำเสร็จแล้วก็ได้ พลั่วที่ แข็งแรงครับ เวลาเราไป ใช้ขุดใช้อะไรก็จะ คมนะครับ ของดีมีคุณภาพทำใช้เองครับ ของนี้ต้องใช้แรงสักหน่อยครับเริ่ม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ นี่ก็จะทำสองอันนะครับ อันนี้ทำไว้ใช้ที่บ้านอันนึง เอาไปใช้ เวลาขุดหลุมเนี่ยครับหลุม เสาหลุมรั้วนะครับ อย่างดีเลยครับเหล็กพวกนี้ฮะ แข็งแรงทนทานครับ เนี่ยเริ่ม เป็นรูปพลั่วขึ้นมาแล้วครับ <coughs> เหล็กก็ไปหาซื้อตาม ร้านขายของเก่านะครับโลนึงก็ ไม่เกิน ยี่สิบบาทนะครับ แต่เราเอามาใช้ทำของที่ ให้เป็นประโยชน์ครับได้ของดีของหนาของทน ขุดหลุมเสารั้วนี่ ถ้าดิน ไม่แข็งมากนะครับโอ้ไม่กี่ทีเบาแรงพวกนี้ <coughs> เดี๋ยวตกแต่งให้สวยก่อนครับ พอตกแต่งได้ตามรูปร่างที่เราต้องการแล้วนะครับว่าจะให้มันกว้างมันบานขนาดไหนแล้วก็ ครับ การเปลี่ยนใบครับ จากใบตัด เปลี่ยนเป็นใบขัดนะครับ ใบเจีย อืม อืม ล็อกก่อนเก็บไปก่อน มันก็เราก็จะ ตัดแต่งให้มันสวยงามนะครับให้มันคมครับ ยกคมครับ <coughs> เรียบร้อยครับ รูปทรงก็จะได้ตาม ที่เราปรารถนาเราต้องการนะครับ ในสไตล์ ในสไตล์ของ การช่างช่างผมเถอะ ก็จะเป็นรูปเป็นร่างประมาณนี้ครับ ไอ้ตรงเนี้ยก็เจียให้มัน ให้มันคมไว้ครับอย่าให้มันบางมากนะครับเวลา เราขุดลงไปแล้วมันไปเจอก้อน หินแข็งๆมันจะ บิ่นมันจะนั่นได้ถ้ามันบางมากเอาแค่พอดีนะครับ รูปทรงก็จะได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว นี่ก็เจาะรูหรือไม่เจาะก็แล้วแต่จะทำตรง หรือจะทำแค่กลมๆนี้ก็ได้ครับ นี่แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันครับตามความชอบของแต่ละบุคคลครับ นี่ก็เก็บคมให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเวลาเราไปขุดแล้วขุดตรงขุดดิน ออกมันจะโดนมือเอาฮะ เก็บคม เดี๋ยว ทำด้ามใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ใช้เศษเหล็กให้เป็นประโยชน์ครับ ของเหลือใช้ครับผม ถ้าไปซื้อเขาก็ไม่ต่ำกว่าสองร้อยนะครับ ซื้อสำเร็จนะครับไม่ต่ำกว่าสองร้อย เดี๋ยวทำด้ามเสร็จแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีครับ